สอง
แต่กลัวภาพแหว่งแบบลุกไปไหนนะเดี๋ยวถ่ายทอดแล้วแหว่ง
แต่ฝรั่งมันจะมีคนนั่งแทนจริงนะ
ใช่ไหม
แล้วออสการ์มันจะมีคนใส่สูทรออยู่เลยพอไปปุ๊บ
Birthday
หาย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
อ้าว
วอนแล้ว
ก็อย่างนี้มันวอนวอนวอนซะแล้ว
เอาเป่าเลย
ไหน
เฮ้ยลูกไหนก่อน
ขอให้ได้ขอให้ดังขอให้ดีขอให้เด่น
เฮ้ยให้พี่ธงก่อนพี่
พี่ธงพี่ธง
กิน
ฉันธงมาหน่อยเร็ว
Happy birthday to you เอาพี่ธงไปพรหน่อยพี่
ขอถือโอกาสวันเกิดนี้นะอวยพรนะครับ ขอพรทุกสิ่งทุกอย่างในสากลโลกขออวยพรให้ผมว่า รายการมีสุขภาพแข็งแรงรวมทั้งเพื่อนๆทุกคน มีความสุขมีหัวใจเป็นทองคำมีความสุขทุกลมหายใจเข้าออก มองเห็นแต่ความสำเร็จในภายภาคหน้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไหนบอกพี่ธงขึ้นขั้นตอนให้พี่หนุ่มด้วยนะ
คือเราทุกคนไม่มีภาพ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีภาพมาให้ทุกคน
ขอบคุณครับนี่เป็นเค้กก้อนแรกในกองถ่ายตั้งแต่เล่นละครมานะ
โอ้ย
ตาไหลแล้วตาไหล
ก้อนแรกในกองถ่ายนะครับก้อนนี้ครับ
ก่อนเลยก่อนหน่อย
กำนันบุญ
ก้อนแรกจากพอดีคำพี่ในกองถ่าย
มีความสุขมีความสุข อะไรนะ
น่ารักอ่ะ
มาก